ต้องรู้ความต้องการของตัวเองก่อนว่าต้องการทำครัวแบบไหน ครัวบ้าน ครัวสำหรับร้านอาหาร ครัวสำหรับโรงแรม หรือไม่ใช่ครัวก็ได้ เป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้
ไอ้อย่างร้านอาหารเนี่ย
เราต้องรู้ก่อน เราดูถ้าเรารู้รู้วัตถุประสงค์ของเราแล้วอ่ะ เราก็มาดูขนาดของครัวโดยคร่าวๆก่อนว่าสามารถวางอุปกรณ์อะไรได้บ้าง แต่อย่างอุปกรณ์พื้นฐานเนี่ย มันจำเป็นต้องมีก็คือมีเตา ถ้ามีเตาก็ต้องมีฮูด ถ้ามีฮูด มีเตา มีฮูดมีระบบดูด
ไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวมึงต้องไปบอกไอ้
แล้วมีเตาก็ต้องมีระบบแก๊ส
ไอ้ซอนะไอ้ตัวกำแพงนะ
แล้ว แล้วอย่างตัว
เอากันชนให้มันหน่อย
ตัวซิงค์
เดี๋ยวเอากันชนมาให้แต่ตอนนี้ยังทำ
มันก็ต้องมีน้ำแล้วในส่วนพอเราเลือกอุปกรณ์ ลงอุปกรณ์เสร็จมันก็มาอยู่ในขั้นตอนของการคิดราคาว่าทั้งหมดทั้งโปรเจกต์เนี้ยมันจะเป็นราคาที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็เริ่มสู่ถ้าราคาจบแล้วก็เริ่มไปที่งานออกแบบ แต่ว่าไอ้สองตัวเนี้ยสลับกันได้ จะทำราคาก่อนหรือออกแบบก่อน หรือทำออกแบบก่อนแล้วค่อยทำราคาก็ได้ แต่ว่าเรามีเรามีแคตตาล็อกให้เลือกคร่าวๆอยู่แล้วว่าต้องการหน้าตาแบบไหนก็สามารถทำราคาได้เลย